เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ สวัสดีค่ะ เข้ามาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสน ก็คืออีฉันเองนะคะ ยังไม่ไปอาบน้ำเลย ล่าสุดพี่น้อง หมอลำสาวดาราสาวนะคะ หมอลำเบอร์หนึ่งแห่งวงการนะคะ นางขอไปต่อจ้า โดยเปลี่ยนทีมทนายนะคะ ทีมทนายนี่ก็มาจากทนายคนดังที่มีจากทีมทนายดังที่จากรายการทีวีเนาะ แล้วก็เป็นดาอ่าเป็นทนายของเหล่าดาราทั้งหลายเนาะ ที่เราเห็นก็จะเป็นคดี เขาเอิ่นยังเนี่ยล่ะ คดีประมาณว่าดิไอคอน คดีอะไรอีกวะ คดีทวงหนี้อะไรประมาณนี้แหละ อืม ค่อยกลับไปสารแหน่คนดูมันเนาะ หลักๆของนางสิเป็นแบบว่า เอ่อ คดีส่วนมากจะเป็นไกล่เกลี่ยหรือว่า ถอนยอมความอะไรซะมากกว่าเนาะ ยกเว้นคดียังก่อนที่ยังอยู่ต่อไปก็คือคดีดิไอคอนเนาะที่ยังอยู่ต่อไปที่อยู่ในความรับผิดชอบของนาง เออ แต่เหตุผลใดๆก็ค่อยกลับไปอ่านคอมเมนต์เนาะจันเนาะ ค่อยกลับไปสืบข่าวจากสายคอมเมนต์ที่ทนายโพสต์มานั่นเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งข่อยห้าแห้งพี่น้อง อันเขาบอกว่าจังไดก็ คุณทนายคะหาเงินไปเที่ยวค่ะ เขาจะว่าจังสิเด้อหาเงินไปเที่ยวค่ะ จะปีใหม่แล้วหาเงินไปเที่ยวต่างประเทศข่อยหัวแม่มสลก <laughs> คำมวนซืนโฮแซ่เว้าเรื่องชาวบ้านนี่มันเป็นจังสิล่ะอืมนะคะ ก็คือว่านางจะไปต่อ สู้เต็มตรีน เพราะว่าเป็นคนแพ้คนบ่ได้เด้แพ้คนมันเป็นไข่ตัว ก็เอาอย่างที่นางสบายใจแหละเนาะ เอาอย่างที่นางต้องการนั่นแหละ ถึงบอกว่า อืม จริงๆมันก็มีทางเลือกเนาะ แต่เขาจะเลือกแบบไปต่อ เราก็ไม่รู้หรอกว่าไปต่อแบบไหน ไปต่อยังไง อันนี้ก็แล้วแต่ทีมทนายกับทีมลูกความเพิ่นเนาะ อืม อันก็มีอันบางคอมเมนต์เด้พี่น้อง อันบางคอมเมนต์ก็บอกว่า รักทนายค่ะ แต่ไม่รักลูกความว่าซั่น เอ้า <laughs> ไปเบิ่งเพื่อความบันเทิง มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ละจ้ะ ถ้าเพิ่นไปต่อแบบเต็มตรีนเนาะ มันก็สิมีเรื่องให้เฮาไทเฮาเว้ากันม่วนซื่นโฮแซวเว้าในวงเหล้าจั่งซี้ล่ะจ้ะต่อไป เรื่อยๆ หลายคนว่าเกาะกระแส อ้าว ก็เว้าแนวคนฟังตัวแนวคนบ่ฟังสิไปเว้าเฮ็ดหยังจ้ะสาว อืม ฉันก็บ่ได้ปึกปานนั้นเนาะ ฉันก็อืม มีรอยหยักอยู่นิดนึง ก็พูดในสิ่งที่คนอยากฟังตัวจ้า บางคนก็ว่า เลยาเฮ็ดคลิปสั้นข่อยฟังแล้วกล่อมนอนหลับ โอ้ย คุณแม่คะ คุณเพื่อนคะ คุณ เอฟ ซี คุณพี่คุณน้องคะ บางเทื่อเว้ายาวมันก็หลง อืม บางคลิปก็เว้าไปมารั่วจัวจวดจ้า อืม นี่ล่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารว่า เพิ่นไปต่อเลยจ้าเฮาก็ท่าฟังกันต่อไปเนาะข้อยคิดว่า อืม ก็ตอนนี้นางยังไม่ได้ไปยื่น นางยังไม่ไปยื่นประกันตัวเนาะ เพราะว่าการยื่นประกันตัวมันเป็นการลดความเสี่ยงที่จะไอไปเที่ยวฮ่องกงนะ เออ มันเป็นการลดความเสี่ยงนะคะ ถ้าเฮาบ่มาตามนัดตามหยังจั่งซี้ อั่น เพิ่นก็สิจับได้เดะ แม่นบ่ล่ะ อืม นั่นแหละ ก็คือศาลอนุญาตให้ทำเรื่องประกันตัวเลย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่านางไปทำหรือยัง ทนายก็คงแนะนำนางแหละ อืม ล่ะเนาะ ถ้าไปต่อแผนกกองแตก แผนกใส่ใจยังเฮาก็จดจ้องกันต่อไปนะคะ อืม ว่ากันไปตามวิถีชะนี สายใส่ใจสายเผือก แต่ก็ว่าพูดคำเดิม อันลางเทื่อการยอมเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีมันก็ทำให้เรารอด อืม แต่ว่าถ้าเขาจะเลือกไม่เลือกมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ เราก็เป็นได้แต่ฝั่งซ่อมเบิงแม่นบ่พี่น้อง อืม ถ้าเป็นเฮา เฮาเป็นทนายเฮาก็อยากให้เลือกสิ่งที่ดีดีที่สุดให้กับลูกความแล้ว แต่ว่า ถ้าไปเต็มเหยียดเต็มตีนมันก็คงยาวนานแหละพี่น้อง มันก็คือสิยาวนาน อืม ก็รอดูต่อไปเขาจะมาในรูปแบบลักษณะไหน เฮาสายใส่ใจ เฮาก็ใส่ใจกันต่อไป เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบอีกแล้ว ห้ามบ่นว่าฉันพูดสั้น ก็ประเด็นใจความมันมีอยู่แค่นี้ประเด็นมีอยู่แค่ว่า นางเปลี่ยนทนายมาสู้ต่อจ้า ไม่รู้จะเอาน้ำ ไม่รู้จะเอาน้ำมาจากไหน ก็ขออนุญาตเสร็จแต่เนื้อๆนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>